ขับรถไปนะครับ เปิดดูทีวีไป ให้คุณลูกดูอ่าดูละครระหว่างขับ ยังไงครับ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ กับตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับอ่าเป็นตัว Carplay Unlock นะครับ ก็ตอบโจทย์อ่าแรมสี่กิกตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ต้องการดู YouTube ดูทีวีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผ่านหน้าจอนะครับ โดยที่ไม่ต้องปลดล็อก เพียงแค่เสียบกับช่อง ยู เอส บี ด้านหน้านะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของพื้นฐานในตัว Apple CarPlay ของเรานะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องมา Setting ก่อนนะครับ แล้วก็แชร์ Hotspot จากโทรศัพท์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมแชร์และ iPhone นะครับ พอแชร์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อ่านี่เลยอันแรกอย่างเช่น ก็จะมี Map นะครับผมอ่ามี Map อันนี้ผมเซตเป็นเมกะบางนาไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับเมกะบางนาปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วก็ โอ้ นี่เหมือนเข้าหน้า Google เลยนะครับ Direction
ใช้ใช้ voice voice control ก็ได้นะครับ
อืมใช้ Voice Control ได้ด้วยนะครับ Start ปึ๊บอ่าปึ๊บอ่าก็เป็นการนำทางเหมือนเราใช้ Google เลยแหละฮะนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูตัวอื่น อันนี้ก็จะมีเหมือน Screen Mirror ขึ้นด้วย
ใช่ครับ Screen Mirroring
นะครับ อ่า
ยู เอส บี ได้ด้วย
More App นี่ YouTube ครับสำคัญเลยนะครับ เอาไว้ดูแบบดูวิดีโอดูอะไรต่างๆนะครับ ผ่านตัวกล่องตัวนี้ของเรา CarPlay Unlock นะครับอ่าเดี๋ยวลองลองสักอันนึงนะครับอันนี้ละกันเผื่อว่าเปิดการ์ตูนให้ลูกๆดู นี่ครอบครัวที่มีลูกเล็กๆนี่ผมว่าต้องซื้อแล้วอันเนี้ยเพราะว่าตอบโจทย์เลยครับ นี่อ่ะเราก็ขับรถไปนะครับ เปิดดูทีวีไป ให้คุณลูกดูนะครับ คุณแม่คุณพ่อก็ขับรถนะครับ คุณลูกก็ดู โอ้โห ภาพชัดเสียงตรงนะครับ โอเคโหนี่ผมอยากได้เลยอ่ะลองดูทีวีบ้างนะครับ นี่ทีวีออนไลน์นี้โหลดมา นี่มี Netflix ด้วยอ่ะดูทีวีออนไลน์ก่อนอ่าเผื่อคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงใช้รถเนี่ยอ่ะเราติดตามข่าวนะครับ ช่วงเช้าๆเราขับรถติดๆเนี่ยก็ดูข่าวไปนะครับ อ่าดูละครระหว่างขับ ยังไงครับ นี่ผมใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บ ภาพไม่ตัดด้วย โอเค อ่ะอันนี้ปุ่ม Home นะครับ อ่ามี Netflix ใครมี ไอ ดี อะไรก็ดูได้ครับผม โอเคผมมี ไอ ดี Netflix อยู่นะครับหลายๆท่านติด หนังใน Netflix ก็ ดูได้เลยตอบโจทย์เลยนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเปิดให้ลูกดูหรือว่าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงอยากจะดูเองก็ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผมครับ